อุ้มมันมาอุ้มดินด้วย
อุ้มดิน
ไม่ปลูก
เอาต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นใหญ่
จะไปทำให้มันตรงๆไปเลยเนาะ ปัญหาเยอะจัง ลง
นี่ตรงนี้
กราบสวัสดีชาวไทยกันด้วยครับผม วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับความฟูของผมเอง ผมก็ยาวตื้อหนาตื้อแล้วครับ วันนี้เป็น ช่วงนี้นะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่า ฝนตก โอ้โห เฉอะแฉะมากครับทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าทำงานก็ค่อนข้างยากลำบากนิดนึง ลื่นไปลื่นมา เวลาจะเดินทีนี่ก็ต้องข้ามโคลนกันมันเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะลื่นตอนไหนด้วย ช่วงนี้ก็เช้าๆประมาณ8 โมง 9 โมงอากาศกำลังดีครับตอนนี้ฝนมันก็เริ่มซาซาลงละ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะออกไปตัดหญ้ามาให้แพะกันครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูว่าเรา จะตัดหญ้าเสร็จตอนไหน
อันนี้ นี่ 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 แล้วก็นี่ แล้วก็นี่
ถึงแล้ว แปลงหญ้า เดี๋ยวเราจะมาตัดหญ้าที่แปลงหญ้าเนี่ยแหละครับ ทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้นี่ ได้อาหารแพะที่เรียบร้อยแล้ว เป็น เขาเรียกว่าต้นกระถินแพะกินโคตรอร่อย แล้วก็ ตอนนี้พ่อผมเริ่มตัดหญ้าละ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ครับทุกคน เดี๋ยวก็ เก็บตรงนี้แล้วก็ ตรงนู้นนะที่พ่อผมตัด โอ้โห โคตรเท่ นู่นโอ้โหพ่อไปนู่นแล้ว นี่นะครับทุกคนพ่อตามมาได้สักพัก พร้อมกับฝนตก ตกมาแล้วเนี่ย ตกมาแล้ว นี่ไง นะครับทุกคนหลังจากเก็บไปได้สักพักหนึ่ง กับบรรยากาศที่ ฝนมาตกอะไรตอนนี้ล่ะ ไม่เข้าใจจริงๆตอนนี้ก็กำลังเก็บที่เหลือ นี่ครับทุกคน นี่ก็เป็น หญ้าอีกชุดหนึ่งที่ไปตัดมาเป็น หญ้าเนเปีย กินได้หวานจริงผมเคยลองชิมละ แล้วก็หญ้าที่เราได้ตัดมาก็ นี่มันเป็น เอาไว้ให้น้องแพะกินก็เป็นนี่ที่กองไว้ หาตัวให้มันกินก่อน อร่อย บอกแล้วว่ามันอร่อย ตอนนี้มันก็เป็นเวลาช่วงเย็นๆแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับก็เย็นๆอากาศเย็นสบาย ใช่ ทางนี้ก็สูงจังเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นๆเนาะผมก็จะแบบว่ารีดนมไว้ เพราะว่าช่วงเย็นๆเราก็จะรีด บางทีก็เว้นวันรีดมันจะได้แบบว่าเขาเรียกว่ารีนมหน่อย
Okay.
เดี๋ยววันนี้ปรมาจารย์นัทจะมาโชว์ skill การรีดนมให้ทุกคนดูเอง เดี๋ยวผมจะหัดกับน้องอยู่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูฝีมือการรีดระหว่างผมกับน้องด้วย แต่เองก็รีดกี่ตัวนะ
สี่ตัว
4 ตัวเหรอไม่ใช่5 ตัวเหรอ นู่นดูมันน่ะดูพวกมันรอรีดละ เนี่ยทุกคนพอรีดเสร็จใช่ไหมมันจะมีตะกอนอยู่นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเทใส่ไว้เราจะ เทใส่ตรงนี้ แล้วเราก็จะอันเนี้ยเขาเรียกว่า ผ้ากรอง เทใส่ลงไปเลย นี่ระบบกรองอัตโนมัติรีดเสร็จแล้วก็กรองไว้เลย นี่ มันอยู่ในขวดนี่แหละเราก็จะรีดเตาต่อไป ที่มันยังเหลืออยู่ เฮ้ยไม่ออก เอาละไปเข้าไป นี่เราจะเข้าประตูนี้ เชิญ เชิญครับ
ใช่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 ก็ไปก็ไปก็ไป
โอเคครับผม ไป นี่ครับทุกคนตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมหนุ่มตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม จะเอ
หมดละ
โห เขาเรียกว่าปรมาจารย์ ด้านการรีดนม จริงใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวรีดตัวนี้เสร็จแล้วก็ นี่ นมเฮ้ยเงียบๆหน่อยดิ มันอาจจะได้ไม่เยอะเท่าวันก่อนช่วงก่อนแต่ว่าถามว่าได้ไหมก็ได้ ใช่ เฮ้ย เฮ้ย มีเห่ามีเห่า เฮ้ย นี่ครับทุกคน นมแพะ หวานๆหอมๆอร่อยอร่อย เขาเรียกว่าปรมาจารย์ด้านการรีดนมไม่อยากจะโม้เท่าไหร่เลยอะ แต่มันก็ได้น้อยรู้สึกได้น้อยแปลกๆช่วงแรกๆนี้ผมได้เต็มขวดเลยนะแต่มันก็ มีช่วงของมันแหละแต่ว่าก่อนจะกลับบ้านเนี่ย เรามีอีกหนึ่งภารกิจครับคือ เราต้องไปจุดอะไรนะ จุด กองไฟจุดไฟ ใช่ ไปดิ
เราไปเช็คก่อน
เอ้า ขึ้นมาแล้วลืมไฟแช็ก จุดให้ม้าตัวเมียเพราะว่า ไว้กันยุงด้วยใช่ ติดเลย ต้องติดเลย
ติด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 
เหมือน มัน จะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวหรือเปล่า แต่ก็อยากให้มันติดเยอะเยอะ
อืม
นี่เรามาด้านบนนี้ดีกว่า
แล้วทำไมไม่เอาขึ้นมา
แตกมันกัน มันเป็นรูด้านใน หลังจากก่อไปเป็นเวลาสักพัก ผลลัพธ์ที่ออกมา ไม่ติด ผมว่ามันเปียกนะไม่เปียกไม่ได้เป็นที่ฝีมือผมกับน้องหรอกจริงๆผมว่ามันชื้นไงมันชื้นมันก็เลยแบบ มันเลยไม่ติดธรรมดาธรรมดา
Nice.
จริงๆเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเข้าบ้านแล้วครับ ภารกิจวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ถึงเวลากลับบ้าน
สุดยอดจริง
เรียบร้อย